สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ร้านจาออดิโอนะครับ ขายเครื่องเสียงมือสองนะครับ ตลาดสนามหลวง2ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาซอย 9 นะครับ ขายเครื่องเสียงมือสอง EP ที่ 67 แล้วนะครับผม สินค้ามาลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ มีตัวไหนมาบ้างนะครับ ก็มี Bose นะครับ 301 แล้วก็ Triangle นะครับลำโพง VR03 นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ Subwoofer Klipsch นะครับ R120SW Marantz ตัวท็อปนะครับ PM 8006 แล้วก็ตัวยอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับ NAD C368 นะครับ นี่นะครับ Yamaha S301 CD Marantz นะครับ 5004 นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันอีกทีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ Klipsch นะครับลำโพงตั้งพื้น รุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็ก มีชั้นวางมาด้วยนะครับ นี่นะครับนำเสนอนะครับ ชั้นวางเครื่องเสียง งานดีฝีมือคนไทยนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมเกรดดีนะครับ แผ่นคอมโพสิตอย่างดีนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ผมใช้ตลอดอายุนะครับ สภาพสวยเป็นงานสั่งทำนะครับ มี2สีให้เลือกนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ นี่นะครับ สนใจก็มาชมได้ที่ร้านนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมสายที่เข้ามาใหม่นะครับ มีมาบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ สายลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็น QED นะครับ เป็น QED XT Evolution นะครับ ความยาว 2.1 เมตรนะครับ เข้าหัวมาแบบ อันนี้ได้มาแบบนี้นะครับ ก็เป็นหัวแบบทั่วไปนะครับ ธรรมดา 1,700 นะครับ รวมส่งนะครับผม อีกหนึ่งชุดก็เป็นแบรนด์จากของรัสเซียนะครับ Made in Russia เทอร์ชนอฟนะครับ นี่นะครับ ความยาว 2.5 นะครับ หัวเป็นปากฉลาม CMC นะครับ 2,500 บาทนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ก็เป็นแบรนด์จากออสเตรเลียนะครับ เป็น The Coast นะครับ นี่นะครับ ภาษาอังกฤษอาจไม่แข็งแรงก็ขออภัยด้วยนะครับ Coast Close นะครับ จากออสเตรเลีย พร้อมหัว CMC นะครับ ปากฉลาม เบิกใหม่นะครับ หัวเบิกใหม่นะครับ นี่นะครับ ความยาว 2.5 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 2,000 รวมส่งนะครับ สาย RCA มาดูตัวแรงกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Supra นะครับ EFI IX นะครับ ความยาว 1 เมตรนะครับ หัวแท้สายแท้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบิกศูนย์นะครับ เบิกห้าง สายเบิกห้างนะครับ 4,900 บาทนะครับ Supra นะครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ อีกหนึ่งชุดก็เป็นของงานเก่านะครับ Monster นี่นะครับเป็นรุ่น M1000 ในตำนานนะครับ M1000 ตัวนี้เป็น MK2 นะครับ สภาพพอได้นะครับ ความยาว 1 เมตรนะครับ 2,200 นะครับ ชุดนี้นะครับ 2,200 บาทนะครับ พร้อมหัวอย่างดีนะครับ อีกหนึ่งรุ่นก็เป็นหัวคาร์บอนแบบล็อกนะครับ 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะครับ ความยาว 1 เมตร O2 Force นะครับ สายซับวูเฟอร์ความยาว 3 เมตรนะครับ 1,250 รวมส่งนะครับ 1 ออก 2 สาย AC นะครับ ตัวนี้ไม่ทราบแบรนด์นะครับ 900 รวมส่งให้นะครับ ความยาว 1.8 ส่วนอีกหนึ่งตัวก็เป็นแบรนด์จาก Helix Cable นะครับ พร้อมหัวแบบโรเดียมนี่นะครับ ความยาว 1.8 นะครับ 900 บาทรวมส่งนะครับ EP นี้มีชั้นวางเครื่องเสียงดีๆนะครับ เข้ามา 2 ชิ้นนะครับ เป็นงานสั่งประกอบนะครับ งานวัสดุเกรดคุณภาพสูงนะครับนี่นะครับมี 2 สีเดี๋ยวพาไปชมก่อนเลยนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงมากนะครับ แผ่นรองนี่ก็เป็นแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับนี่นะครับ ก็ผิดพลาดรายละเอียดต่างๆ ก็ขออภัยด้วยนะครับ รายละเอียดก็อยู่ความสูงนะครับ ความสูงของชั้นนะครับ อยู่ที่ 75 เซนนะครับ สูง 75 เซนนะครับ กว้าง 70 นะครับนี่ครับระยะกว้าง 70 ต่อไปก็เป็นความลึกไปด้านหลังเนี่ยนะครับ ความลึกอยู่ที่ 50 เซนนะครับ ระยะห่างนะครับ ระยะห่างต่อช่องนะครับ 25 เซนนะครับสำหรับใส่เครื่องเสียงนะครับ 25 เซนนะครับ ระยะห่างนะครับ เท่ากันนะครับ บนล่าง วางเครื่องเสียงได้ 3 ชิ้นนะครับ ส่วนจากเสาถึงแผ่นรองตัวล่างนี้ 10 เซนนะครับ ระยะห่างนะครับ จากพื้นนะครับ มี 2 สีให้เลือกนะครับ สีขาวเดี๋ยวผมพาไปชมสีดำนะครับ นี่นะครับ สีดำนะครับ เป็นดำแบบด้านนะครับ เป็นแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับนี่นะครับ สภาพสั่งประกอบใหม่นะครับ ของใหม่ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ก็ขายตัวละ 5,900 นะครับ มี2สีให้เลือกนะครับ สีขาว กับสีดำด้านนะครับ เป็นงาน วัสดุอลูมิเนียมเกรดดีนะครับ ต่อไปรายการ Integrate Amp ที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปชม NAD ก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็น C368 นะครับ ตัวยอดนิยมนะครับ สภาพไม่มีตำหนินะครับ ใหม่มากอุปกรณ์ครบนะครับ นี่นะครับ สาย AC คู่มือ รีโมทต่างๆนะครับ ครบนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ NDD C368 พร้อมใช้งานนะครับ 22,900 บาทนะครับ ตัวต่อมา Marantz นะครับ PM 8006 ท็อปสุดจาก Marantz นะครับ มีคู่มือรีโมทให้ครบนะครับ สภาพสวยมากนะครับ นี่นะครับตัวจริงนะครับ การใช้งานต่างๆ สมบูรณ์นะครับ ตัวเครื่องสวย กัวต่อต่างๆ ก็เงานะครับ มาชมได้ที่ร้านเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ 27,500 บาทนะครับ ตัวต่อมา Yamaha นะครับ AS 301ครับ มีกล่องให้นะครับ ตัวจริงอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะครับ ก็วันนี้ก็จะไปเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่ทันอัปโหลดคลิปนะครับผม นี่นะครับ Yamaha S301 นะครับ สภาพสวยใช้งานสมบูรณ์นะครับ มีรีโมทให้นะครับ มีกล่องให้นะครับ ตัวนี้ 12,900 บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ต่อเลยกับ CD Marantz นะครับ CD ตัวนี้ก็เป็น CD Marantz 5004 นะครับ อ่านแผ่นดีนะครับ test ให้เรียบร้อยนะครับ มีรีโมทแท้ให้นะครับ แล้วก็ มีกล่องด้วยนะครับผมนี่นะ CD 5004 นะครับ 6,900 บาทนะครับ อีกหนึ่งตัวเป็น Power Amp นะครับ แบรนด์ไทยเรานะครับ นี่นะครับ Modify ME 115 MF นะครับ ข้างละ 115 วัตต์ต่อข้างนะครับ ใช้จานบินข้างละ 4 ตัวนะครับหม้อแปลง C core นะครับ ลูกใหญ่นะครับ สภาพสวยมากนะครับ ใช้งานเดิมๆครับ ตัวนี้ 7,500 บาทนะครับ ส่วน Preamp นะครับของ Yamaha นะครับ ตัวนี้ก็เป็น C70 สภาพสวยนะครับ แบบเปิดหน้าได้นะครับ สภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ100โวลต์นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ100นะครับ ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ ตัวถังก็ฝาครอบก็เป็นอลูมิเนียมอย่างหนานะครับ ฝาครอบด้านบนเนี่ยนะ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ ด้านข้างด้วยนะครับ งานดีมากนะครับสำหรับ C70 นะครับ 8,500 บาทใช้งานไฟร้อยนะครับ มาชมลำโพงซับวูเฟอร์กันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Klipsch นะครับ R120SW นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับ ส่วนประกันก็นี่นะครับยังไม่เดินนะครับ พร้อมลงประกันนะครับ ของเพิ่งมาได้ 3 วันนะครับ มีประกันให้เต็มนะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ ผมลอง test ให้เรียบร้อยนะครับ ยังไม่พ้น burn นะครับ นี่นะอุปกรณ์ครบมือหนึ่งนะครับ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ ตัว Klipsch R120SW พร้อมลงประกันนะครับผม 13,500นะครับสำหรับซับวูเฟอร์ Klipsch นะครับ มาชมได้ที่ร้านนะครับ มาทดสอบกันได้ที่ร้านเลยนะครับ อีกหนึ่งตัวก็เป็น Bose นะครับ นี่นะครับยังไม่แกะกล่องนะครับ 301 นะครับ 7,500 บาทนะครับ Bose 301 นะครับ ตัวนี้งาน Made in Mexico นะครับ เดี๋ยวไปชมอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับ Triangle นะครับ กล่องคู่มือหน้ากากครบนะครับ VR03 นะครับ ตัวตู้ไม่มีตำหนินะครับ สวยมากนะครับ ลายไม้นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหลังก็เป็น ขั้วต่อแบบ high-end นะครับ สวยๆ คู่นี้อยู่ 10,900 บาทนะครับ มีกล่องคู่มือให้ครบนะครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์นะครับ Modern Shot 10 นิ้วอีก 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ 5,900 นะครับ 5,900 บาทนะครับ ด้านหลังก็มีชุดต่อปรับเสียงต่างๆได้ครบนะครับ ช่องลมออกด้านหลัง 3 ช่องนะครับ 5,900 บาทนะครับ 10 นิ้วนะครับ มอนิเตอร์ Silver 2 นะครับ คู่นี้ก็ 22,900 นะครับ สภาพไม่มีตำหนินะครับ มีกล่องให้ครบนะครับ Polk Audio นะครับ 12,900 นะครับ มาชมได้ที่ร้านนะครับ แล้วก็ Pioneer 6,900 บาทนะครับ ชุดต่อมาก็เป็นของ Klipsch นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เป็น R28F นะครับ เป็น 8 นิ้วเบิ้ลนะครับ ดอกแบบ 8 นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ 2 ดอกนะครับ ช่องลมด้านหน้านะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตู้ลึกมากนะครับ สภาพสวยนะครับ แทบไม่มีตำหนินะครับ นี่นะครับ มุมเหลี่ยมคมๆนะครับ พร้อมหน้ากากครบๆนะครับ R28F นะครับสำหรับคู่ใหญ่นะครับ ขายอยู่ 21,900 นะครับ ส่วนตัวเล็กนะครับก็เป็น RF นะครับ 52 True นะครับ เป็นรุ่น Mark II นะครับ เป็นดอกวูฟเฟอร์ขนาด 5.25 นะครับ สภาพสวยเหมือนกันนะครับ มีขาให้ครบนะครับ มีขาแล้วก็ spike มาให้ครบนะครับนี่นะครับตัวรองนี่นะครับฐานสีส้มๆนะครับ ด้านหลังมีครบนะครับ คู่นี้ 15,900นะครับคลิปสภาพมีหน้ากากทั้งคู่นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้ารายการอื่นต่างๆนะครับ ก็มาชมได้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ร้านเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย3โดยประมาณนะครับ อย่างเช่น turntable นี่นะครับ ก็มีให้ลองฟังกันนะครับ มาทดสอบมาลองฟังได้ที่ร้านนะครับนี่นะครับมีอยู่ 3 เครื่องนะครับสำหรับเครื่องเล่นแผ่นนะครับ หรือจะเป็นรุ่นต่างๆนะครับ Wharfedale นะครับนี่ครับคู่นี้ก็ 4,900นะครับ มีตำหนิที่หมวกเนี่ยนะครับบุบนิดนึงนะครับ ตัวตู้ยังสวยอยู่นะครับ 4,900 บาท surround ก็ 1,700 บาทนะครับยามา JBL 2,900นะครับ center 2,500นะครับ ชุดลำโพงเล็กต่างๆนะครับ ชุด Bose คู่เล็กพร้อม sub นะครับ นี่นะครับซับเฟอร์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ชุดนี้ก็ 7,500 บาทนะครับ เข้ามาชมได้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ร้านเปิดเหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมิสเตอร์จาด้วยนะครับ